สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในสดุดีบทที่ยี่สิบแปดข้อหนึ่งถึงข้อที่สามนะครับผมให้หัวข้อนี้ว่าขออย่าทรงนิ่งเฉยเราอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้าข้าหลายขอบคุณพระองค์เจ้าที่พระวจนะของพระองค์เป็นความจริงเสมอขอพระองค์เจ้าโปรดนำพาที่ข้าหลายจะเป็นคนหนึ่งที่จะเข้าใจในพระวจนะของพระองค์พระองค์เจ้าข้าขอพระองค์เจ้าให้ท่าทีของดาวิดนั้นเป็นแบบอย่างให้กับข้าพระองค์หลายในคำการวิงวอนขอพระองค์เจ้าเมตตาที่พระวจนะจะเป็นจริงท่ามกลางทั้งหลายอธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ผมอยากจะอ่านนะครับในสดุดีบทที่ยี่สิบแปดนะครับข้อหนึ่งข้อที่สามพระคัมภีร์ได้กล่าวไว้ว่าข้าแต่พระเจ้าข้าพระองค์ร้องทูลต่อพระองค์พระศิลาของข้าพระองค์ ขออย่าให้พระกันหนวกต่อข้าพระองค์เกรงว่าถ้าพระองค์ทรงเงียบอยู่ต่อข้าพระองค์ข้าพระองค์จะเป็นเหมือนคนเหล่านั้น ที่ลงไปยังปากแดนคนตาย ขอทรงฟังเสียงวิงวอนของข้าพระองค์ขณะเมื่อข้าพระองค์ร้องทูลขอความอุปถัมภ์จากพระองค์ขณะเมื่อข้าพระองค์ยกมือของข้าพระองค์ตรงต่ออภิสุทธิสถานของพระองค์ขออย่าทรงกวาดข้าพระองค์ไปพร้อมกับคนอธรรมกับคนที่กระทำความชั่ว ผู้พูดอย่างสันติกับเพื่อนบ้านแต่ปองร้ายอยู่ในใจของเขาทั้งหลาย พระคัมภีร์ตรงนี้คล้ายๆกับบทที่ยี่สิบหกตรงที่ว่าเริ่มต้นด้วยการคร่ำครวญและจบด้วยการวางใจส่วนบทที่ยี่สิบเจ็ดนะครับเริ่มต้นด้วยการวางใจจบด้วยการคร่ำครวญนะครับแต่ก็ตามในบทที่ยี่สิบแปดนี้เริ่มต้นในพระคัมภีร์ตอนนี้ก็คือขอพระองค์อย่านิ่งเฉย พระคัมภีร์ในตอนนี้เนี่ยนะครับผู้เขียนพระคัมภีร์สดุดีบทที่ยี่สิบแปดเขาได้ขอพระเจ้าบอกว่าขออย่าทรงนิ่งเฉยถ้าเราพูดแบบนี้นะครับถ้าอ่านคำเดียวเราจะมีความรู้สึกว่าเขาขาดความเข้าใจแล้วก็เป็นคนขาดความเชื่อแต่ไม่ใช่นะครับที่ท่านขออย่างนั้นเพราะอันที่หนึ่งครับเพราะท่านพึ่งได้เพียงพระองค์เท่านั้นเพราะอันที่สองก็คือเพราะความวางใจของเขาอยู่ในพระเมตตาของพระเจ้าและอันที่สามเพราะมั่นใจว่าตนเองดำเนินชีวิตอย่างถูกต้องมาดูที่ประการด้วยกันนะครับทำไมเขาขอพระเจ้าอย่าทรงนิ่งเฉยอันที่หนึ่งครับเพราะเขาพึ่งได้เพียงพระเจ้าเท่านั้น ดาวิดเป็นทุกข์หนักใจมากแล้วเขาบอกว่าพระเจ้าในข้อที่หนึ่งพระองค์ทรงเป็นพระศิลาของข้าพเจ้านะครับซึ่งหมายถึงเป็นความมั่นคงเป็นความปลอดภัย ท่านร้อนใจนะครับอย่าให้พระองค์ตอบท่านเร็วๆท่านจึงพูดออกมาบอกว่าอย่าพระกันหนวกนะอย่าหูหนวกนั่นเองและขอพระองค์เนี่ยอย่าเป็นใบ้ไม่ตอบเขาอย่าทรงนิ่งเฉยไม่ตอบเขา นะครับเพราะอะไรครับเพราะถ้าพระองค์ทำอย่างนั้นผมตายแน่นอนเพราะว่าผมมีที่พึ่งที่เดียวคือพระองค์มันเป็นสิ่งที่เราสามารถจะเลียนแบบดาวิดได้นะครับอธิษฐานบอกพระเจ้าพระองค์เจ้าข้าพระองค์เป็นที่พึ่งเดียวของข้าพระองค์ถ้าพระองค์ไม่ทรงช่วยข้าพระองค์ม้วยแน่ๆนะครับนั่นคือสิ่งที่ดาวิดเป็นอย่างนั้นอันที่สองครับเขาวางใจพระเมตตาของพระเจ้า สังเกตในข้อที่สองบอกว่าขอฟังคำวิงวอนเมื่อข้าพระองค์ร้องทูลขอความอุปถัมภ์จากพระองค์เนี่ยนะครับเขาขอเมตตาจากพระองค์นะก็ขอพระเมตตาจากพระองค์เขาวางใจในความเมตตาของพระเจ้าว่าพระเจ้าจะเมตตาเหนือเขาในพระคัมภีร์ในตอนนี้ทำให้เราเข้าใจว่าท่านไปในพระวิหารที่เขาเรียกว่าอภิสุทธิสถานของพระองค์ชาวยิวจะรู้ว่าไปที่นั่นปั๊บเราจะไปอธิษฐานกันเพราะที่หีบพันธสัญญาของพระเจ้าจะมีพระที่นั่งเรียกว่าพระที่นั่งกรุณาซึ่งอยู่บนฝาหีบนั้นและที่นั่นจะเป็นที่ที่พระเจ้าทรงสัญญาว่าพระองค์จะสถิตอยู่ด้วยและพระองค์จะทรงตอบพวกเขาดาวิดวางใจในพระกรุณาของพระเจ้าที่พระกรุณาของพระองค์นะครับและอันที่สามก็คือเขามั่นใจว่าตัวเองถูกต้อง ขออย่ากวาดข้าพระองค์ไปกับบรรดาคนทำชั่วที่มีจิตใจปองร้าย ขอบคุณพระเจ้าครับเขามั่นใจว่าที่เขาขอพระเจ้าอย่านิ่งเฉยเพราะ สิ่งที่เขาทำอยู่นั้นถูกต้อง วันนี้กล้าพูดเต็มปากไหมครับขอพระเจ้าเมตตาข้าพระองค์เพราะข้าพระองค์ทำในสิ่งที่ถูกต้อง เราอาจจะไม่ถูกต้องหลายเรื่องนะครับแต่เรื่องนี้เรื่องนี้ถูกต้องแน่นะครับขอพระเจ้าเมตตาเราที่จะทำอย่างถูกต้องและเมื่อเป็นเช่นนี้ เราจะรู้ว่าพระเจ้าจะไม่นิ่งเฉยกับเรา นะครับเอาล่ะครับ ท่านพึ่งพระเจ้าเท่านั้นท่านวางใจในพระเมตตาของพระเจ้าและท่านมั่นใจว่าตัวเองถูกต้องเราเหมือนกับดาวิดไหมครับเราจะพูดเต็มปากว่าขอพระองค์อย่านิ่งเฉย อธิษฐานด้วยกันครับข้าแต่พระเจ้าในท่ามกลางความทุกข์ใจโปรดให้ข้าหลายเป็นเหมือนดาวิดที่พึ่งพระเจ้าเท่านั้นและวางใจในความรักของพระองค์และมั่นใจว่าตัวเองนั้นได้ดำเนินชีวิตถูกต้องต่อพระองค์เจ้าทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องก็จะกลับจิตกลับใจเปลี่ยนแปลงเพื่อคำพูดนั้นจะเป็นคำพูดที่สามารถจะรับพระพรจากพระองค์อธิษฐานในนามพระเยซูเจ้าอาเมนชัยพรครับ